สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้เราก็ได้ไปดูข่าวเนาะที่เมืองไทยนะคะ ก็คือพม่านั่นแหละที่ออกไป นัดคนรวมกันไปประท้วงนั่นแหละเนาะ ก็เลยเห็นข่าวมีการไล่ที่จะจับกันนั่นแหละค่ะเนาะ แต่เชื่อว่าคนไทยคงไม่ทำร้ายหรอก แต่ว่าที่เขาไล่ไปคืออยากจะจับตัวคนนั้น เพื่อส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ คืออยากจะให้รู้ว่าที่เมืองไทยต่างด้าวไม่ควรมาประท้วงเรียกร้องสิทธิ์ทางการเมืองต่างๆ เพราะมันคือประเทศไทย มันไม่ใช่ประเทศพม่า หรือประเทศอะไรก็แล้วแต่ ไม่ควรจะมีการมาท้วง หรือออกไปประท้วงรัฐบาลของตัวเองที่ที่ชาติอื่นเขาอะค่ะ ถ้าอยากจะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง ต้องไปเรียกร้องสิทธิ์ที่ที่บ้านเมืองตัวเองใช่ไหมคะทุกคน ถ้าตัวเองไม่ชอบรัฐบาลของตัวเอง ก็ต้องกลับไปประเทศตัวเอง เพื่อไปบอก ไปบอกคนที่เป็นนายกของตัวเองน่ะ เป็นไปบอกคนที่เป็นผู้นำของตัวเองว่าตัวเองไม่ชอบเพราะอะไร ไม่ชอบเพราะอะไร ใช่ไหมคะทุกคน ไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบเขา ไม่พอใจเขา กลับมาประท้วงในประเทศอื่น มาทำความวุ่นวายให้ประเทศอื่นเขาน่ะ อันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ขอบคุณคุณโอมนะคะ คุณโอม คุณสิงห์ดำ และทุกคนนั่นแหละค่ะ ที่มีส่วนไปช่วยกดดันในเรื่องนี้เนาะ เพราะเอพม่าคนนี้ออกไปประท้วงหลายครั้งแล้ว นำขบวนคน เพราะมันมีทุนต่างชาติหนุนหลังหรือนักการเมืองในประเทศไทยหนุนหลังมันอยู่นั่นแหละนะคะ คนไทยคงรู้แหละว่าใครเป็นใครเนาะ พูดไปก็เท่านั้น ก็อยากให้รู้ว่าที่นี่ประเทศไทยแผ่นดินไทยเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วคนไทยก็เคารพนะคะ เทิดทูนไว้เหนือหัวศรัทธาสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะท่านให้ประชาชนมากเหลือเกิน ให้จนไม่ห่วงสุขภาพของตัวเองนะ แต่ละพระองค์อ่ะที่ออกไปทรงงานน่ะ ทำงานเพื่อคนไทยทั้งนั้นเลยอ่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบประเทศของคุณ แต่คุณจะมากดดันให้ประเทศของเราไม่มีสถาบันนี้เป็นไปไม่ได้นะคะ พวกนี้คือไม่รู้จัก ไม่รู้จักอะว่าที่นี่คือประเทศไทย ประเทศไทยเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ เราก็อยากจะปกป้องรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของประเทศไทยเรา ดูอย่างประเทศอื่นๆที่ที่เขาไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ มันเป็นประเทศของเขา เขาไม่ต้องการมันอยู่ที่ประเทศของแต่ประเทศไทยต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้ามีแต่นักการเมืองที่เห็นผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อนน่ะ ไม่คำนึงถึงบ้านเมืองหรือคำนึงคนในชาติเนี่ย คือคนไทยเนี่ย จะเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองนำหน้าเนี่ย ทุกอย่างน่ะ เห็นไหม คนไทยเดือดร้อนนะคะ แบบนั้นน่ะ แต่ที่เรายังพอไปกันได้เพราะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ เวลาบ้านเมืองเรามีอะไรใช่ไหมคะ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ช่วยเหลือคนไทยทุกอย่างโดยไม่หวังผลตอบแทนจริงๆค่ะทุกคน คนไทยทุกคนนะคะ ที่รักบ้านเมืองน่ะ เขามองเห็นเขารู้เขารับรู้ได้ นอกจากคนที่ไปถูกปั่นหัวจากต่างชาติ จากนักการเมืองที่อยากเป็นใหญ่เป็นโต นั่นแหละจึงจะมองไม่เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยทำอะไรไว้บ้าง เพื่อคนไทยเพื่อประเทศไทยเนี่ย ทุกๆพระองค์ออกไปต่างบ้านต่างเมืองเนี่ย พูดนำเสนอสิ่งต่างๆที่ในประเทศไทย นำวัฒนธรรม เขาเรียกอะไรนะ วัฒน วัฒนกรรมใช่ไหม มายเลิฟเจอาจจะเรียกไม่ถูกคือ สิ่งที่เขาประดิษฐ์ต่างๆนานา สอบถามว่าเป็นยังไงทำยังไง ทำแล้วได้ประโยชน์อะไร นำเข้ามาปรับปรุงนะคะ ให้คนไทยได้มีโอกาสใช้เหมือนบ้านเมืองอื่นเขาน่ะ นี่คือสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยนะคะ แต่คนไทยบางกลุ่มก็ยังมองไม่เห็น ยังยอม ยอมให้ต่างด้าวต่างบ้านต่างเมืองออกไปประท้วง ออกไปนำความเดือดร้อน ออกไปลบล้างสถาบันเนี่ย เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐทำอะไรอยู่ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ แทนที่จะช่วย ช่วยผลักดันคนเหล่านั้นที่เข้ามาทำไม่ดีในประเทศไทย ทำให้สถาบันเสื่อมเนี่ยนะคะ ดูถูกเหยียดหยามสถาบัน ดูถูกประเทศไทย ดูถูกคนไทยเนี่ย ให้มันหยุดการกระทำสิ่งนั้นให้ได้ ต้องใช้กฎหมายให้เป็น ใช้กฎหมายให้แบบ ให้ดีอ่ะ ให้คุมคนต่างด้าวต่างชาติได้ว่า เมื่อคุณเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย คุณไม่ควรจะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันทำให้คนไทยไม่พอใจเนี่ย ไปการลบล้างการปกครองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนไทยรับไม่ได้ เพราะคนไทยรักสถาบัน แล้วเราต้องมีสถาบันหลัก เพื่อประคองคนไทยจากนักการเมืองที่เห็นผลประโยชน์ของตัวเองนั่นแหละเป็นหลักนะคะ ถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะ โอ้ นักการเมืองโกงกันแหลกสนั่นหวั่นไหวไม่เกรงใจใครล่ะค่ะ ขนาดมีสถาบันพระมหากษัตริย์มันยังโกงแล้วโกงอีก โกงโกงอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ เลี่ยงกฎหมายทุกอย่างเพื่อจะเอาผลประโยชน์กอบโกยเข้าหาตัวนะ เห็นไหมนะคะ ถ้าลองไม่มีสิโอ้โห มันคงมองไม่เห็นหัวคนไทยกันแล้วแหละ นะคะคงแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ต่างคนต่างจะอยากได้อันโน้นอยากได้อันนี้นั่นแหละ สิ่งที่คนใดต้องรักษาไว้ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งคนไทยจะอยู่รอดปลอดภัยเพราะมีสามสถาบัน หลักนี่แหละค่ะก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละค่ะ จะช่วยเหลือประชาชนได้ โดยไม่หวังผลตอบแทนเหมือนนักการเมือง นักการเมือง ให้หัวคะแนนสามร้อยห้าร้อยพัน เพราะหวังหวังคะแนนเสียงว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในประเทศไง แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้หวังหวังให้คนไทยมีความสุข มีดี เขาเรียกอะไรอยู่ดีมีสุข รักสามัคคีปกป้องบ้านเมืองของตัวเอง นั่นแหละค่ะสิ่งที่สถาบันพระมหากษัตริย์ อยากเห็นคนไทยเป็นแบบนั้น แต่อะไร ปัจจุบันต่างด้าว เข้ามาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆในประเทศไทย เรียกร้องให้ยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด แต่ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไทยนิ่งเฉยไม่ทำอะไร โอ้โห นะคะ คนไทยเราก็ควรจะเอาไอ้พวก ข้าราชการที่มัน มองไม่เห็นความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ควรจะให้อยู่ในหน่วยงานรัฐด้วยซ้ำไป นะคะ ควรจะเหมือนกับพวกที่เป็นครูก็เหมือนกัน เป็นครูที่จะสั่งสอนประชาชน แต่ไม่เคารพสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยออกไปชูสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วอะไรก็ไม่รู้ของมันเนี่ย ไม่ควรจะให้เป็นครูสอนคนในประเทศไทยสอนเด็กๆและไอ้ฝรั่งที่เป็นครูไปสอนในสถาบันพวกนั้นน่ะ แล้วมาโจมตีสถาบันนะ ไม่ควรจะให้อยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำไป ขับออกไปแล้วขึ้นแบล็คลิสต์เลยห้ามเข้าประเทศ แล้วโรงเรียนไหน ที่สนับสนุนคนพวกนี้ก็ไม่ควรที่จะให้ครูเหล่านั้น มาเป็นครู ในหน่วยงานรัฐด้วยซ้ำไป ฝากคนไทยดูแลบ้านเมืองของเรานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ